ชนแล้วอ่ะพี่โก้ อ่า อ่ะจ้ะจ้ะ ไปไหนครับ มามีช่วยไหม ให้มามีช่วยไหมลูกเอามามีช่วยเอามามีหั่นให้ ซุปอืม อ่ะพี่มาอีกแล้ว ยะติดแล้ว อ๋อติด น้องก็รออยู่สิ หืม ฮะ <laughs> น้องชอบใจใหญ่เลย โอ้ น้องไม่ได้ใส่ถุงเท้าเนาะ ย่าเด็กนอนเพิ่งตื่นกัน เลยถุงเท้าไม่ได้ใส่ เอาเข็นน้องปูดปูดกระชักชักกระชักเลยอะลูกอ๋อชนเสาแล้วอะลูก ฮะ ชนเสา <laughs> อ้าว เออไม่ว่าพี่จะพาไปไหนสนุกหมดเลย พี่โก้ดึงน้องได้ไหมน่ะ อ่า เอ๊ ยา ไม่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 ปีนบันไดนะครับ อืมนั่งคุยนั่งคุยอ่ะนั่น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  นี่ อ่าถอยถอยถอยตืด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 อึบอึบนะถอยอีกอึบอึบ อืมย่า ดันไปหน้าติดใช่ไหมครับ ให้แม่ช่วยไหมพี่โก้ ให้มามีช่วยไหม มีช่วยมาแม่ช่วย อืมถอยถอยถอยโอเค อ่ะระวังระวังพี่โก้ระวัง อืม โอเค อืมเห็นน้องโห เลี้ยงน้องถนัดเลยใช่ไหมนี่ ชนประตูนั่นน่ะ <laughs> <laughs> เอาพี่ดึงหนูสิ เออดึงกูสิโคดึงสิ ดึงมาดึงมา โอ้เก่งมากเลยลูกถอยมาถอยมาถอยมาตืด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 โอ้ยตามอีกแล้ว น้องถอยไม่เป็นอ่ะพี่โค ช่วยน้องสิ โอ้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 พอดึงแล้วขาไปตำล้อรถใช่ไหมพี่โค อืมอืมอืมโอมาไม่อยู่โอมาไม่อยู่ นะไม่มีใครอยู่ ย่าไม่มีใครอยู่ อ่าหมามีช่วยหมามีช่วยดัน โอเค โอเค ดันไปวุดชุดชุดชุบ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  <laughs> เอ็น้องยิ้มใหญ่เลย โอ้โอ้ <laughs> ริคาโดหัวเราะลูกหัวเราะแรงมากเลยลูก โอ้มีคนโทรมา โอ้มีคนโทรมาเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลลูก โอ้ดูมือจับหูไว้ อ้าวโอเคโอเคไม่รับโทรศัพท์